ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun ลูกโม่กระบอกนี้พี่ชายอยู่นครปฐมเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Eco Viper ขนาดลำกล้อง สองจุดห้า นิ้ว สีไททัน สวยมากครับ ตรงนี้ยิงเลเซอร์ล่องลึกนะ โลโก้สมิธนี่นะครับ สีนี้สวยครับ ฝั่งนี้ก็มีโลโก้สมิธนะครับ อันนี้ก็ยิงเลเซอร์ล่องลึกนะครับ แบบปืนปืนจริงสมิธเลย อันนี้สามารถเจ็ด magnum blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธครับ ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะ กระสุนอันนี้คือกระสุนออโต้ของโอโกซานนะครับ กระสุนออโต้ใส่ลูกโม่ยิงได้ไหมยิงได้ แต่มันจะกดก้านกระทุ้งคัดปลอกไม่ได้นะครับ แบบนี้เนาะ แต่กระสุนตัวนี้ก็เสียงดังสุดแล้วนะครับ ทดสอบไกซิงเกิลง้างนกก่อนนะครับ double ก็เหนียวได้เลย เสร็จแล้วก็เปิดโม่เทออกอย่างนี้นะครับ ปลอกก็ร่วงออกมา ราคาลูกโม่ เก้าพันหกร้อย บาทครับ ทุกขนาดลำกล้องไม่ว่าจะเป็น สอง นิ้ว สองจุดห้า สาม นิ้ว สี่ นิ้ว หก นิ้วนะครับ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ ไอ ดี ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ